เกิดเหตุแก๊สระเบิดทำให้มีไฟไหม้เป็นบริเวณกว้างที่เขตปุตาไฮประเทศมาเลเซียค่ะ วันนี้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงเวลาประมาณ แปดโมงเช้าค่ะ เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อย่างรุนแรง ซึ่งบริเวณที่เกิดเหตุมีเปลวเพลิงลุกโหมขึ้นสูงจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าค่ะ ก็ได้สร้างความแตกตื่นให้กับผู้พบเห็นแล้วก็ชาวเน็ตเนี่ยได้มีการบันทึกคลิปวิดีโอเอามาเผยแพร่ลงในโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก ทำให้เหตุการณ์นี้ได้รับความสนใจในโลกอินเทอร์เน็ตขึ้นมาค่ะ นายหว่องเฉินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตซูบางจายาได้มีการแถลงค่ะ บอกว่าต้นเพลิงนะคะมาจากปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งในพื้นที่ ซึ่งแรงระเบิดในครั้งนี้ก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะทำให้เปลวไฟเนี่ยได้ลุกลามไปยังบ้านเรือนของประชาชนบริเวณใกล้เคียงหลายหลังทำให้ประชาชนต้องรีบอพยพหนีตายออกมาจากที่เกิดเหตุโดยด่วนค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้เจ็ดราย ซึ่งในจำนวนนี้นะคะก็มีผู้สูงอายุรวมอยู่ด้วยสองรายค่ะ ขณะนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งควบคุมสถานการณ์กันอยู่ ทางด้านของนายมุกตาได้มีการเผยค่ะว่าขณะนี้เนี่ยได้มีการปิดวาล์วแก๊สแล้ว แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าปิดวาล์วดังกล่าวครอบคลุมไปถึงจุดต้นทางหรือไม่ค่ะ ขณะนี้ค่ะทางการมาเลเซียก็ยังคงเดินหน้าสืบหาสาเหตุของการระเบิดในครั้งนี้กันต่อ หากมีความคืบหน้าเราจะมารายงานให้ทราบโดยทันทีค่ะ